สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบ IP pbx นะครับ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ ภายในสำนักงานที่เราสามารถสร้างเองได้นะครับ ย้ำว่าเราสร้างเองได้ไม่ต้องซื้อนะครับ เพียงแต่เราจะต้องมีความรู้ ในการติดตั้ง ซอฟต์แวร์เข้าไปในตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกด กล้องของมันเองอ่า ตอนนี้ที่ระบบที่ผมมีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูก่อนนะครับ ผมจะทดลองให้ดูก่อนว่า ตัวระบบเนี่ยทำงานยังไงโดย สิ่งที่มีตอนนี้นะครับก็คือจะมีตัว gateway ซึ่งเป็นตัวเราเตอร์นะครับที่เอาไว้แจก IP แล้วก็มีสวิตช์ พี โอ อี ที่ตอนนี้ผมต่อเข้าไปที่ตัวหัวเครื่องโทรศัพท์สองหัว ซึ่งตัวหัวเครื่องเนี่ยเป็นหัวเครื่อง IP ระบบ พี โอ อี เพราะนั้นก็จะใช้อะแดปเตอร์หรือไม่ใช้ก็ได้ ถ้าจะไม่ใช้อะแดปเตอร์นะครับเราก็ใช้สวิตช์ที่สามารถจ่ายไฟได้ก็เป็นสวิตช์ พี โอ อี แล้วก็มีตัว gateway เป็นเซิร์ฟเวอร์ของของ pbx ก็คือตัว Raspberry นะครับซึ่ง ผมเน้นให้ ใช้อุปกรณ์ที่มีต้นทุนต่ำในการมาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นตัว Raspberry เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นต้นทุนต่ำมากนะครับในราคาหลักพันเนี่ยเราก็สามารถมีระบบโทรศัพท์ ติดต่อสื่อสารกันภายในองค์กรได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมจะลองโทรเข้าไปหาเครื่องนู้นนะครับ ซึ่งเครื่องนู้นจะเป็นเบอร์ หนึ่ง ศูนย์สองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าอันนี้คือเราผมโทรจากเบอร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ไปหาเบอร์หนึ่งศูนย์สองนะครับ ทีนี้ผมจะโทรจากเบอร์หนึ่งศูนย์สองกลับมาหาหนึ่งศูนย์ศูนย์บ้างนะครับ นะนะครับ ตอนนี้ก็ ผมจะลองรับสายนะ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม test ฮัลโหล test เห็นไหมครับเสียงออกปกติชัดเจน อ่ะทีนี้ผมจะลอง โทรเข้าตัวแท็บเล็ตนะครับและซึ่งเราจะใช้แท็บเล็ตในการ ใช้เป็นหัวเครื่องหัวโทรแทนหัวโทรศัพท์ก็ได้เพราะฉะนั้นในระบบ pbx นะครับ IP pbx เนี่ยที่ผม จะเปิดอบรม ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายนเนี่ยก็คือระบบเนี้ยนะครับที่เราจะต้องมา มาอบรมกันว่า ถ้าคุณอยากจะมีระบบโทรศัพท์ภายในองค์กรแบบนี้นะครับเราจะต้องทำยังไง อ่ะเดี๋ยวผมจะลองโทรโทรจากเครื่องนี้เข้าที่แท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ตนี่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์สาม เห็นไหมครับ ก็ผมจะรับนะ test test หนึ่งสองสาม โอเคเห็นไหมเสียงออกปกติ อ่ะทีนี้ใน รอบอบรมออนไลน์ที่ผมกำลังเปิดรับลงทะเบียนอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็จะอบรมเรื่องการสร้างระบบโทรศัพท์แบบนี้นะครับ เป็นการใช้อุปกรณ์ที่เราหาซื้อได้ในราคาถูกซึ่งปกติตัว server pbx เนี่ย ที่มีขายสำเร็จรูปเนี่ยนะครับจะราคาหลักหมื่นขึ้นหมดเลยนะครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ขนาดไซส์ของของขององค์กรที่จะนำไปใช้ แต่ด้วย Raspberry ตัวนี้นะครับตัว Raspberry ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะสร้างโทรศัพท์ภายในได้เนี่ย เอาตั้งแต่ห้าเครื่องห้าเบอร์ถึงสิบเบอร์สบายๆโทรหากันสบายๆนะครับ ถ้าในหน่วยงานของคุณในองค์กรของคุณในร้านค้าของคุณเนี่ย ยังไม่ต้องอยากซื้อตัวหัวเครื่องนะครับ ซึ่ง ตัวหัวเครื่องโทรศัพท์เนี่ยที่เป็นระบบ ไอ พี เนี่ยราคาเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องสตาร์ทที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นหัวเครื่องโทรศัพท์ แบบนี้นะครับ หัวเครื่องโทรศัพท์ ไอ พี แบบนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยควรจะต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปอย่างหัวเครื่องตัวนี้เป็นจอสีด้วยเนี่ย ก็ราคาก็ สองพัน กลางๆขึ้นไป นะครับ ในการอบรมครั้งนี้เนี่ยครับผมได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Global Mesh นะครับซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายและนำเข้าตัว เครื่องโทรศัพท์ Fanvil นะครับแล้วก็ตัว ตู้ server ของ ไซคูนะฮะ มาเป็น partner ในการสนับสนุนการอบรมในครั้งนี้นะครับ คือถ้าเรายังไม่ต้องซื้อตัวเครื่องหัวโทรนี้ก็ได้เราก็ใช้แท็บเล็ตใช้มือถือนะครับ ก็ได้นะครับในการเอามาเป็นหัวโทรเพราะฉะนั้นพอเราใช้แท็บเล็ตเราก็จะต้องมีโครงข่าย Wi-Fi นะเราก็คือจะต้องมีระบบ Wi-Fi ที่ค่อนข้างที่จะดีภายในสำนักงานภายในร้านของเรานะครับ อ่าก็ในการอบรม เรื่องของการทำระบบ pbx เนี่ย นะครับ ผมไม่ได้จบนะครับ แค่เรื่องของการโทรกันไปโทรกันมาเท่านั้น ผมยังมีเรื่องของการทำระบบเสียงตามสาย นะครับ การทำระบบเสียงตามสายด้วย server pbx นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทำการประกาศ จะเป็นภายในอาคารภายนอกอาคาร นะครับ เราก็สามารถที่จะ สร้าง อุปกรณ์ร่วมขึ้นมาในระบบนี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวระบบประกาศเสียงเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาทำเสร็จแล้วแล้วเราใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นรูปลักษณ์ยังไง มันจะเป็นลักษณะการใช้งานยังไง ก็นึกถึงการประกาศเสียงตามสายแล้วกันนะครับ ตามโรงเรียนนะครับเนี่ยต้องมีแน่ๆนะครับในในโรงงานในอาจจะเป็นในร้านในบ้านของเรา ถ้าต้องการให้มีเสียงไปประกาศออกตามตรงจุดไหนของที่เราต้องการ เราก็สามารถที่จะทำระบบร่วมเข้าไปได้ นะครับ ก็อยากจะ เชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาร่วมอบรมออนไลน์เป็น Meeting Training นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนอยู่กับบ้านนะครับ การอยู่กับบ้านเราก็สามารถที่จะสร้างความรู้ได้ หลังจากเหตุการณ์สงบหรือเบาบางลงไป เราก็จะได้เอาความรู้นี้ไปเริ่มทำงานได้ทันทีนะครับ หรือระหว่างนี้ถ้าในหน่วยงานองค์กรของคุณจำเป็นต้องใช้ระบบแบบนี้ เราก็เอาไปสร้างขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าจะหาซื้อไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นอุปกรณ์ในท้องตลาดที่คุณหาซื้อได้หมด นะฮะอย่าลืมนะครับมาลงทะเบียนอบรม เรื่องการทำระบบ โทรศัพท์ภายในแบบ pbx นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการมีระบบมาตรฐานในหน่วยงานของเราในในร้านของเราเองเนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นจากเงินหลักหมื่นนะครับ มันเริ่มต้นจากเงินหลักพันบาทเท่านั้นเอง หรือจากสิ่งของรอบตัวที่เรามี นะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่อยากซื้อตัว Raspberry มาทำเป็น server ก็เอา พี ซี มือสองที่คุณมีอยู่แล้ว ตอนนี้ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกบ้านต้องมีนะครับ พี ซี มือสองไอ้สเปคที่ลง Windows เก้าสิบแปด ธรรมดาได้ เอา พี ซี มาทำเป็น server ก็ได้ ซึ่งในการอบรมในวันอบรม ผมจะมีบอกวิธีการนี้ด้วยนะครับ นะ เอาเป็นว่า จาก คุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์ นะครับ ภายใน สอง วัน คุณจะสามารถสร้าง solution แบบนี้ ขึ้นมาใช้งานเองได้ นะครับ และอย่าลืมนะครับ มาลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนลงทะเบียนร่วมอบรมมาแล้วเนี่ย ประมาณ สิบห้า ท่าน นะครับ แต่จริงๆการอบรมออนไลน์นั้นมันไม่มีจำกัดอยู่แล้วว่าจะอบรมกี่ท่าน มันไม่เหมือนอบรมในห้องอบรม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปผมจะมารีวิวในเรื่องของการทำระบบเสียงตามสายบ้างนะครับ ขอบคุณครับ